สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังไอ้รับชม ไอ้ช่อง พี เอส เอ็ม Channel อยู่เนาะ มื้อนี้ก็จะนำภาพบรรยากาศวิถีชีวิตของชาวบ้านเฮาเนาะ หาอยู่หากินตามประสาไทบ้าน คือการออกไต่แมงจีนูนพี่น้อง อ่าซึ่งเอ่อขณะนี้ก็คือเป็น ย่างเข้า สู่ฤดูแล้งเนาะกกไม้จะ เริ่มเปลี่ยนใบทายใบออกใบอ่อนเนาะมะม่วงหิมพานต์ก็ เริ่มจะมีใบอ่อนเนาะ พวกจีนูนพวกหยังก็จะมากัดกินใบอ่อนของมะม่วงหิมพานต์เนาะ ไทบ้านเฮาก็ถือโอกาส หาอยู่หากินกับ ใบอ่อนของมะม่วงนี่แหละเพราะว่าหาไต่แมงจีนูนเนาะ อยู่น้ำหัวน้ำสวนไอ้ให้หน้าเฮาเนี่ยไปหัวให้ไปหน้านี่แหละ บ่ได้ไปไต่หม้องอื่น อันนี้ก็คือเป็นภาพบรรยากาศไอ้ ทั่วๆไปของไทบ้านเฮาเนาะ หาอยู่หากิน อาหารตามธรรมชาติเนาะ ปกติแล้ว แมงจีนูนมันจะออกหากิน ใบมะม่วงหิมพานต์อ่อนเนาะมันก็หากิน ถึง ถึงปีหนึ่งจะมีช่วงหนึ่งที่มันแตกใบอ่อนเนาะ หน้าแล้งนี่ล่ะ ไอ้ไทบ้านเฮาก็จะถือโอกาส หากิน อาหารจากธรรมชาตินี่ล่ะพวกจีนูนพวก แมงต่างๆนี่ล่ะยามกลางคืนเนาะหาไต่ นี่ก็คือตัวแมงจีนูนพี่น้องมันก็ตัวซ้ำนี่ล่ะ แต่ว่าไทบ้านเฮาก็ บ่ให้ลอดสายตานะว่าแต่เห็นนะ จีนูนมูลน้อยเนาะ
เห็นแล้วบ่ เออเอาเบิ่งตอนเอา
เป็นอาหารชั้นเลิศของไทบ้านไทบ้านเฮา หาอยู่หากินไปตามประสาบ้านนอกของนานี่ล่ะ เป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายเนาะ ฤดูกาลมีหยังเฮาก็หากินอันนั้น นี่ก็คือผลงานที่เฮาไต่มาเมื่อกี้นี่เนาะ นี่ก็คือตัวกินนที่เฮาไต่มาได้เนาะ ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องวิถีไทบ้านเฮา หากินไปตามกระเยิ่มตามไอ้ อ่า หัวไร่ไปนาเฮานี่ล่ะ